สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับครูใจใจอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงระบบนิเวศค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายของคำว่าประชากรก่อนนะคะ ประชากร หมายถึงกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เป็นชนิดเดียวกันอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ประชากร กลุ่มสิ่งมีชีวิต ในระบบนิเวศ ตัวอย่างนี้นะคะ ถ้ามีปลาอยู่หนึ่งตัว เราจะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งตัว หรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า individual แต่ในภาพนี้เด็กๆ จะเห็นว่ามีปลาอยู่หลายตัวใช่ไหมคะ เราจะเรียกปลาหลายตัว แต่เป็นปลาชนิดเดียวกันว่าประชากรค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า population และในภาพนี้จะมีแมงกระพรุน สาหร่าย ปลาปู และปลาหมึก ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตอยู่หลายชนิด เราจะเรียกสิ่งมีชีวิตหลายชนิดนี้ว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต หรือในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า community และเมื่อกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่เดียวกัน เราจะเรียกว่าระบบนิเวศ หรือ ecosystem ค่ะ ประเภทของระบบนิเวศ เราสามารถแบ่งประเภทของระบบนิเวศได้เป็น 2 ระบบใหญ่ ๆ ค่ะ เด็กๆ ทราบหรือไม่คะว่ามีอะไรบ้าง เราจะแบ่งระบบนิเวศออกเป็น 2 ประเภท คือ ระบบนิเวศบนบก โดยระบบนิเวศบนบกจะประกอบไปด้วย ระบบนิเวศป่าไม้ ระบบนิเวศทุ่งหญ้า และระบบนิเวศทะเลทรายค่ะ ประเภทที่ 2 คือระบบนิเวศทางน้ำ ได้แก่ ระบบนิเวศน้ำจืด ระบบนิเวศน้ำกร่อย และระบบนิเวศน้ำเค็มค่ะ องค์ประกอบของระบบนิเวศที่ไม่มีชีวิตได้แก่อนินทรีย์สาร เช่น แร่ธาตุ และสารอนินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบหลักสำคัญในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต อินทรีย์สารได้แก่ สารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน และซากสิ่งมีชีวิต หรือเรียกว่าฮิวมัส รวมถึงสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ก็จัดเป็นองค์ประกอบของระบบนิเวศที่ไม่มีชีวิต เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องระบบนิเวศที่เรียนไป ทั้งสนุกและเข้าใจกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ และตอนนี้ได้เวลาที่เด็กๆ ทุกคนจะได้ทดสอบตัวเองแล้วนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆ ได้ตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ